สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้พบกันในช่องช่างคิวสองนะครับก่อนอื่นฝากช่องทางการติดต่อไว้ก่อนนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์นะครับติดต่อเข้ามาตามช่องทางไลน์หรือว่าทาง Facebook นะครับจะได้เห็นภาพพร้อมราคา อุปกรณ์ยิงปลาปืนยิงปลา กล้อง red dot อุปกรณ์ยิงปลาทุกอย่างนะครับอุปกรณ์ติดปืนยาวนะครับก็มีนะครับสามารถ สอบถามมันเข้ามาได้นะครับ มีสินค้าหลายแบบหลายอย่างนะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นปืนยิงปลางานไม้สนนะครับราคาอยู่ที่พันหกนะครับตัวนี้พันหกร้อยรวมส่งนะครับตัวนี้พันห้านะครับ พันห้ารวมส่งนะครับ ตัวนี้สำหรับยิงหนังสติ๊กโดยเฉพาะนะครับนี่ครับก็จะมีแกนไปให้แบบนี้นะครับ จะไม่มีชุดยิงปลานะครับจะไม่มีอ่าตัวนี้ จะไม่มียางยิงปลาไม่มีกระบอกเอ็นไม่มีลูกดอกให้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับจะแถม เบาะยางหนังสติ๊กแบบยิงลูกแก้วนะครับยิงลูกแก้วลูกดินนะครับให้ ส่วนตัวนี้นะครับจะมีครบชุดนะครับมีลูกดอกหนึ่งลูก ยางหนึ่งเส้นนะครับที่แถมไปให้นะครับแล้วก็กระบอกเอ็นนะครับเอาไปก็ยิงปลาได้เลยนะครับตัวนี้พันหกรวมส่งนะครับ ส่วนตัวนั้น พันห้านะครับ รวมส่ง ใครที่บอกว่า มาจากช่องช่างคิวสองนะครับกดติดตามไว้แล้วนะครับบอกแม่ค้าได้เลยนะครับจะมีส่วนลดในการสั่งซื้อสินค้านะครับ ก็ถ้าสั่งปืนเข้ามาก็จะมีส่วนลดพิเศษนะครับถ้าบอกว่า มาจากช่องช่างคิวสองนะครับแล้วก็กดติดตามไว้แล้วนะครับใน YouTube ช่องช่างคิวสองนะครับบอกแม่ค้าไปเลยนะครับว่าผมมาเห็นคลิปในช่องช่างคิวสองแล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ไว้แล้วนะครับก็เนี่ยครับ ก็เข้ามาสั่งซื้อสินค้านะครับก็จะมีส่วนลดให้ทุกประเภทนะครับสินค้าทุกประเภทในร้านของช่างคิวนะครับก็จะมีส่วนลดให้นะครับ ส่วนลดส่วนลดมากลดน้อยก็ตามราคาสินค้านะครับก็ต้องดูกันไปนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนี่ครับฝากช่องทางการติดต่อไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ ตามนี้เลยนะครับแนะนำให้ติดต่อมาทาง Facebook หรือว่าทาง ไลน์ นะครับจะได้เห็นรูปภาพนะครับบอกย้ำกันทุกคลิปนะครับจะได้ไม่มีปัญหาเวลาสั่งซื้อนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ